สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมาเป็น blue daylight นะคะ warm กลับเป็นสีขาวนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ลูกค้าได้เลือกติดฟังก์ชันเป็นไฟหรี่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำนะคะ ไฟหรี่จะหายไปนะคะ projector ทางร้านทุกตัวเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ ไฟสูงค่ะ ปล่อยค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ Daylight ตัวนี้ไฟเลี้ยวเป็น trend running นะคะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเค ปล่อยค่ะ แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นหลอดไฮโดรเจนไม่สว่างนะคะ ได้เข้ามาทำการติดตั้งชุดโปรโมชั่นคุ้มสุดคุ้มนะคะ เป็น projector BI-VOX 9.1 พร้อม bollard EMC 55 วัตต์นะคะ Blue Daylight นะคะ Devil Eye สีน้ำเงินนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ